ข้าวแข็งอีหลี
อ้าวแซ่บๆจ้า
บอกพอเด้อกินข้าวแข็ง
เดี๋ยวเอาไหม นี่
ขาไก่
แป๊บนึงยังบ่หมดคิว
บ่ทัน
โอ้
นี่ นี่แซ่บๆ
ยอด
หัวล้าน
แน่น
ผมได้
ปล่อยบ่ได้หัวล้านได้ประทายเจ้าหัวล้านแห้งพี่เนาะบ่เถิกคักเลือด
แซ่บ
ฮะ
ผมร่วง
เข้าแล้วเข้าแล้วผมหล่น
อร่อยมากอร่อยมาก
สบายดีจ้าทุกคนมื้อนี้หลังเลิกงานนะจ้าเราจะพากันไปกินข้าวอยู่ฮ้านอ้ายนี่ก็เลิกงาน3 ทุ่มคือเก่านะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็นั่งวินไปเลย นั่งรถอัดสามมาเลยจ้า แป๊บเดียวแล้วก็ฮอดนะจ้าเพราะว่ามันบ่ได้ไกลกันปานใด ค่ารถก็ประมาณ50 บาทจ้าสองคน มาฮอดฮ้านแล้วก็นั่งทานนะจ้าเพราะว่าพี่นางนะเรายังบ่ได้เลิกงานนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือพี่นางของเราเองจ้า นี่เพิ่นก็ใกล้สิเลิกงานแล้วนะจ๊ะ ฮ้านเพิ่นน่ะปิด4 ทุ่มแต่ว่าฮ้านมุกน่ะปิด3 ทุ่มมาฮอดฮ้านแล้วก็คือนึ่งข้าวรอแล้ว นี่พนักงานในฮ้านก็คือกำลังเก็บกวาดฮ้านนะจ๊ะเพราะว่าลูกค้าออกเบิดแล้ว แต่ว่าพี่นางนะเราก็เคลียร์บัญชีอย่างเราเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแกงหน่อไม้บางคนก็อาจจะยังบ่ฮู้นะจ๊ะว่ามุกน่ะมีอ้ายมีน้องจักคนแต่ว่าบางคนก็อาจจะฮู้แล้วนะมีอ้ายสามคนนะจ๊ะมีน้องสองคนครอบครัวเฮาก็คือมีกัน8คนรวมทั้งพ่อทั้งแม่นะจ๊ะหญิงสามชายสามนะจ๊ะคนก็คือมีครอบมีครัวกันเบิดแล้วนะจ๊ะทุกคนทั้งอ้ายทั้งน้องเราจะมากินข้าววันนี้ก็คือเป็นของฝากเอามาแต่บ้านนะจ๊ะอ้ายมุกนะกลับบ้านกลับไปดำนาหาก็กลับมาฮอดนะจ๊ะนี่ก็คือบ่ได้มีไผกลับไปดำนานะจ๊ะทุกคนอ้ายก็เลยกลับไปดำแล้วกลับไปบ้านประมาณเดือนกว่าๆนะจ๊ะหากะกลับมามื้อนี้ของฝากเอามาแต่บ้านก็คือหลายแฮงนะจ๊ะทุกคนจะเป็นของแม่หมู่ฝากมาให้นะจ๊ะทุกคนมีเห็ดปวกมีส้มเห็ดมีส้มหน่อไม้มีเห็ดเพาะแล้วก็หมากม่วงกวนนะจ๊ะที่แม่ฝากไว้มุกก็คือมีหวายมีหน่อไม้มีจิรอนะจ๊ะที่แม่ฝากลงมาให้ก็มีหลายชนิดแฮงนะจ๊ะหน่อไม้ไผ่หน่อไม้บงหน่อไม้กระแสหน่อไม้ไร่นะจ๊ะหาอยู่ในสวนตัวเองที่ปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อยโฮมกันก็คือได้หลายแฮงในระหว่างที่คนอื่นเขากำลังเก็บฮ้านนะจ๊ะแล้วก็ล้างครัวเฮาสองคนก็จะมาผ่านมาอื้อถ่าแกงหน่อไม้มื้อนี้บอกเลยว่าแซ่บแฮงนะจ๊ะกินหลายคนในฮ้านพี่นางเฮ็ดงานก็คือมีแต่หมู่คู่คนลาวนะจ๊ะแกงมื้อนี้ก็คือแน่นๆเลยจ้าตอนนี้ทุกคนในฮ้านก็คือเฮ็ดเวียกเรียบร้อยแล้วจ้า มาเตรียมแกงหน่อไม้กันเลยแม่ครัวของเฮามื้อนี้ก็คือคนนี้เลยจ้าเฮ็ดใส่แกงก็คือเต็มถ้วยนี่เลยจ้าทุกคน อันนี้จะเป็นผักสะแงงกับผักสะแงะนะจ๊ะเอาใส่ก็คือหอมแฮงฮู้ว่าอยู่บ้านอื่นเขาเอิ้นว่าผักหยังนะจ๊ะแต่ว่าอยู่บ้านมุกเขาเอิ้นว่าผักสะแงะกับผักสะแงง กลิ่นมันก็จะหอมหอม แกงหน่อไม้มื้อนี้ก็จะใส่พริกดิบนำนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือเอามาแต่บ้านเฮาเลย จะบอกว่าแม่มุกปลูกหมากพริกอยู่บ้านนะเป็นดกดกนะจ๊ะ เห็นลาวถ่ายมาให้ก็คือแบบว่ามีแต่หมาก นี่ก็เพิ่นจะแกงสูตรบ้านเพิ่นนะจ๊ะทุกคน ตำพริกตำหยังเรียบร้อยแล้วก็จะเอาน้ำยานางเทลงแบบนี้เลย คลิปนี้ก็สิยาวแน่นะจ๊ะทุกคน ประมาณ 6-7 นาที ใส่พริกใส่หยังเรียบร้อยแล้วก็จะใส่หมากพริกเป็นหมากลงแบบนี้เลยจ้า ตัดมาตอนนี้ข้าวเหนียวเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า นึ่งข้าวเหนียวกินกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ฟีลแบบบ้านเฮาเลยนะจ๊ะทุกคน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบว่ากินกันหลายๆคนแบบนี้หั้นนะ แกงมื้อนี้ก็คือเต็มหม้อนี่เลยจ้า ใส่ปลาแดกลงไปเรียบร้อย แล้วก็ใส่เห็ดลงไป เบิ่งคือหม้อบ่ได้ใหญ่นะจ๊ะ แต่ว่าเบิ่งตัวจริงอะคือใหญ่แฮง เพิ่นบอกว่าเพิ่มความนัวมื้อนี้ก็คือใส่กระดูกหมูใส่นำนะจ๊ะ ให้มันนัวๆ บางคนก็จะใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ บางคนก็ใส่กระดูกหมูแบบนี้ก็ได้ อันนี้แฮงนัวแฮง เสียงพากย์มื้อนี้ก็คือเป็นหวัดนะจ๊ะทุกคน มื้อคืนนี้มุกนอนตากแอร์ก็คือแบบตื่นมาน้ำมูกไหลแบบว่าจมูกแบบตันเลย อย่างมื้อนี้ก็สิแหบๆแน่นะจ๊ะทุกคน ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ไผที่กำลังกินข้าวอยู่นะจ๊ะ นี่ทุกคนเบิ่งแน่เป็นตากินแฮง มีแต่เห็ด มีหน่อไม้ มีเนื้ออีก เครื่องแกงเฮามื้อนี้ก็คือแน่นๆเลยจ้า ตอนนี้แกงเฮาก็สุกแล้วจ้า แล้วเฮาก็ใส่ผักลงไปเลย มาเด้อจ้าทุกคน มากินแกงหน่อไม้นำกัน แกงหน่อไม้มื้อนี้ก็คือแกงหน่อไม้แบบสดๆเลยจ้า สิปรุงแล้วเพิ่นก็ซิมเบิ่งเนาะจ้าว่ามันจางหรือมันเค็ม แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าแซ่บ กะแนวตัวเองเฮ็ดนะจ๊ะ กะแซ่บแล้วเนาะ หยอกๆ มันกะแซ่บอีหลีนั่นแหละทุกคน เครื่องแน่นๆขนาดนี้ นี่ มียกโป้ให้ตัวเองอีกทุกคน <laughs> สุกเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่เลยทุกคน มีปิ้งไก่อีก คือเป็นปิ้งไก่ที่แม่มุกฝากมาให้นะจ้า ขอบใจเด้อจ้า ได้กินแล้วแซ่บแฮง นี่ก็แซ่บคือกันนะจ้า นี่จะเป็นส้มหน่อไม้ มาเลยจ้า มาลุยกันเลย มื้อนี้ก็คือบ่ได้กินข้าวเช้า บ่ได้กินข้าวเที่ยงนะจ้า ช่วงนี้มุกกินแต่ข้าวหนม แบบว่ากินของอ่อนๆ บ่ได้กินของเผ็ดหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้อดใจบ่ได้นะจ้า ต้องได้กิน แต่ว่ามื้อนี้มุกก็บ่ได้กินหลายปานนั้นนะจ้า แบบว่ากินอันละนิดละหน่อย บ่ได้กินหลายแบบคือแต่เก่าหั้นนะ กินแบบว่าพอยาอยากนะจ้า แต่ว่าช่วงนี้มุกบ่ค่อยได้กินของเผ็ดของแข็งนะจ้า มันก็ใกล้สิดีแล้ว จะได้กินตำบักหุ่งแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวหายดีอีกก็ไปถอนอีกนะจ้า วนๆไปอยู่นี่แหละ จนกว่ามันสิออกเบิด นี่ก็คือพากย์เสียงอยู่บ่อนเฮ็ดงานนะจ้า มันก็จะมีเสียงรบกวนแน่ กินข้าวกับครอบครัวนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้แบบว่าม่วนแฮงแล้วก็แซ่บหลาย เพราะว่ากินกันหลายๆคน แบบว่าเฮามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯนะจ๊ะ อยู่ไกลบ้านไกลเมือง ก็คือมันส่วนน้อยที่จะมีฟีลแบบว่ากินข้าวนำกันหลายๆคน นำอ้ายนำน้อง กินไปเว้าหลิ้นกันไปนะจ๊ะ บอกเลยว่ามีความสุขเลยถ้าได้อยู่นำกันแบบนี้ แบบนี้แหละนะจ๊ะทุกคน ต่างคนต่างใหญ่ แล้วก็มีหน้าที่ที่รับผิดชอบของไผของมัน มันบ่คือกับตอนเฮายังน้อยนะจ๊ะ เห็นกันซุมื้อ กินข้าวนำกันซุคาบนะจ๊ะ พอเฮาใหญ่แล้วก็คือแบบต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ขอดราม่ากับชีวิตตัวเองแป๊บนึงนะจ๊ะ ฮ่าฮ่า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ตอนนี้ก็คือประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆ แล้วจ้า เพื่อสิเฮ็ดแล้ว เพื่อสิได้กินเนาะจ้าทุกคน จนว่าดึก ปิ้งไก่นี่คือแซ่บแฮงจ้า ขาบักใหญ่เลย หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ย่างกลับห้องนะจ้าทุกคน ห้องมุกกับบ่อนอ้ายอยู่ก็บ่ได้ไกลกันปานใด ย่างกลับก็ประมาณ 5 นาทีก็ฮอด คลิปนี้มุกก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า บ๊ายบาย